สวัสดีครับ สมาชิกแฟนเพจสอนเทรด Forex นะครับประจำวันที่ 12 เดือนมิถุนายน ปี 2563 นะครับ วันนี้ก็จะมาวิเคราะห์ทองคำกันต่อด้วยเทคนิค Forex Technical Analysis นะครับ โดยการใช้ความสัมพันธ์ของ3 Time Frame แล้วก็ความสัมพันธ์ของ Indicator นะครับ เมื่อวานเนาะเราให้สัญญาณ buy กันไว้นะครับ จากตรงนี้นะครับ ไม้ที่ 1 ก็ตอนนี้ทำติดบวกอยู่ประมาณ 350 จุดเนาะถ้าใครได้เข้าจากไม้ที่2นะครับก็จะติดบวกอยู่ประมาณ 1,250 จุดแบบนี้นะครับเนาะก็ถือว่าสัญญาณเมื่อวานยังถูกทางนะครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์สัญญาณกันใหม่ว่ามันจะยังอยู่ในหน้า buy หรือว่าต้องเปลี่ยนกลับมาเทรดในหน้า sell นะครับ เริ่มต้นจาก Time Frame D1 เนาะ Time Frame D1 นะปัจจุบันนะครับก็มีโอกาสที่จะขึ้นต่อ เพราะว่าเส้น EMA สีฟ้านะเริ่มตัดสีเทาขึ้นมาแล้วนะครับ สอดคล้องกับ Stochastic ที่ยังชี้ขึ้นนะครับ Stochastic ที่ยังชี้ขึ้นและ ADX ที่มีสัญญาณสีเขียวแตะ 25 เนาะแต่ตรงนี้ต้องวงสีดำไว้เพราะว่าแรงเริ่มตกแต่แรงสีแดงก็ยังไม่ขึ้นมาใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ADX ตอนนี้ยังบอกอะไรไม่ได้นะครับโดยตรงแต่ Sto กับ EMA บอกว่าอยากขึ้นเนาะมาดู MACD กันต่อนะครับ MACD ก็ยังเป็นภูเขาแต่เป็นภูเขาที่หดตัวลงเรื่อยๆเนาะแล้วสีฟ้าตอนนี้นะครับ จากเมื่อวานเนาะเมื่อวานมีการ ย่อตัวลงมาใช่ไหมสีฟ้าชี้ลงแต่ตอนนี้สีฟ้ามันชี้ออกข้างเพราะฉะนั้นก็ต้องรอต่อนะครับแต่ภาพรวมของในระยะกลางของ Time Frame Daily ก็ยังเป็นขาขึ้นได้นะครับแบบนั้น ทีนี้ลองมาดูใน Time Frame S4 เนาะ Time Frame S4 มันเริ่มขึ้นมาตั้งแต่ เมื่อประมาณ 10 แท่งก่อนหน้านี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ยังเป็นสัญญาณขาขึ้นอยู่และตอนนี้ Sto เหมือนจะอยากหักขึ้นนะครับ Sto เหมือนจะอยากหักขึ้น เพราะฉะนั้นก็ได้เปรียบในขา buy นะครับขา buy ได้เปรียบ ADX ตอนนี้วงสีดำไว้ก่อนเพราะว่ายังไม่มีสัญญาณไหนแตะ 25 แต่ว่า ก็มีโอกาสเนาะที่สีเขียวจะไปแตะ 25 ก่อนเพราะตอนนี้มันชี้ขึ้นแล้วจริงไหมครับแบบนี้นะครับ เส้น MACD ของ Time Frame S4 บ้างก็เป็นภูเขาเนาะก็สอดคล้องนะครับกับภาพ รวมของ S4 ว่ายังอยากจะขึ้นได้นะครับทีนี้มาดูใน H1 เนาะ Time Frame ที่เราจะเทรดคือ Time Frame H1 ก็มีสัญญาณตัดขึ้นตรงนี้นะครับแต่ปัจจุบันมันมีแท่งแดงลงมาเพราะอะไรเพราะว่านะครับ Stochastic ตรงนี้ตัดเป็นสีแดงลงมาใช่ไหมตัดลงมาหักลงมาเพราะฉะนั้นอาจจะเกิดการย่อตัวแต่มันทำซูเปอร์ทิ้งไว้นะครับการทำซูเปอร์ ทิ้งไว้ก็หมายความว่ามีโอกาสที่จะทำ higher high ใหม่เกิดขึ้นแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นรอตำแหน่งล่างๆเนาะแล้ว buy ขึ้นไปน่าจะได้เปรียบกว่าเพราะว่ามันสอดคล้องกับ Time Frame S4 แล้วก็ Time Frame D1 ด้วยนะครับ ADX ตอนนี้ของ Time Frame H1 ก็จะอยู่ในโซนที่แข็งแรงเนาะเกิน 25 ขึ้นไปนะครับแล้วก็ MACD ก็ยังเป็นภูเขาเห็นไหมเนี่ยเป็นภูเขานะครับแม้จะย่อตัวลงมาก็จริงนะครับในโซนนี้ย่อตัวลงมาแต่ว่าก็ตอนนี้เริ่มหักหัวขึ้นแล้วนะครับก็มีโอกาสที่จะขึ้นต่อได้ วันนี้ก็เลยต้องให้สัญญาณ buy ไว้แต่อย่าลืมว่าวันนี้เป็นวันศุกร์ด้วยนะครับอาจจะมีแรงเทขายเพื่อทำกำไรตอนดึกๆเนาะเพราะฉะนั้นตอนนี้เวลาประมาณ 5 โมงเย็นของประเทศไทยนะครับก็ก่อนตลาดอเมริกาเปิดประมาณ 3 ชั่วโมงนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องรอดูตลาดอเมริกาเปิดว่ามันจะเปิดในทิศทางไหน วันนี้ก็จะให้สัญญาณ buy ไว้แถวๆบริเวณนี้นะครับ เปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับสัญญาณ buy ให้เส้นแรกคือบริเวณนี้นะครับ1730ตรงนี้ buy สวยนะครับแล้วก็อีกเส้นหนึ่งก็บริเวณนี้1726แบบนี้นะครับ1726อีกที่หนึ่งนะครับก็บริเวณนี้ละกันนะครับบริเวณนี้ เส้นประมาณเส้นนี้นะครับ1723นะครับแล้วก็1726ตรงนี้เนาะให้3เส้นนะครับใกล้ๆกันแล้ว stop loss อยู่ตรงไหน stop loss เอา low ตรงนี้ละกันนะครับ1707 stop loss เอา1707เพราะฉะนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็สามารถเข้า buy ได้3ที่แล้ว money management นะครับก็คือ 2,300 จุด 1,900 จุดและ 1,600 จุดเนาะวันนี้ก็ลอง เข้าดูตามนี้นะครับแล้วเดี๋ยววันจันทร์มาว่ากันทีว่าสัญญาณที่ให้ไปในวันนี้นะครับจะถูกต้องมากน้อยแค่ไหนเนาะเมื่อวานสัญญาณที่ให้ไปก็เป็นสัญญาณ buy ใช่ไหมเพราะฉะนั้นใครถือไม้ buy อยู่นะครับก็สามารถถือต่อได้ นะครับแบบนี้ ถ้ามีข้อสงสัยนะครับหรือสนใจคอร์สเรียนสอนเทรด Forex นะครับก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับในทาง inbox ของแฟนเพจสอนเทรด Forex นะครับ ติดต่อเข้ามาว่าสนใจคอร์สเรียน Forex Technical Analysis นะครับก็จะมีรายละเอียดให้ในแฟนเพจใน Facebook นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากสำหรับการติดตามขอบคุณและสวัสดีครับ